สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องหาเงินออนไลน์ง่ายๆ Free Money Free Idea วันนี้แอดมีเหรียญที่ชื่อว่า Mega Mega Lion นะคะ มารีวิวให้ดูนะ ก่อนที่จะไปฟังข้อมูลนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดไลค์ กดกระดิ่งกิ้งๆ ไว้ให้แอดด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกเหรียญที่แอดเอามาทำให้ดู เหรียญ Mega Lion นะคะ เป็นตัวเว็บไซต์นะ Exchange นะคะ แพลตฟอร์มใหม่ที่ชื่อว่า Mega Lion io นะคะ ซึ่งตัวโลโก้ของเขานะคะ ก็จะเป็นรูปสิงโตนะ สีส้มๆนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะเห็นได้ชัดเจนเป็นเอกลักษณ์นะ ตัวเหรียญนี้ค่ะอย่างที่แจ้งว่าเป็นตัว Exchange ใหม่นะคะ ซึ่งน้องใหม่มากๆเลยนะคะ มีผู้ติดตามใน Twitter น้อยมากเลยนะคะ แต่ว่าก็เพิ่งเปิดเมื่อเดือนมกราค่ะ เอาเป็นว่าเรามาเก็บเอาไว้ก่อนละกันเนาะตัวเหรียญหรือตัวแพลตฟอร์มนะคะ เขามีแผนออกมาประมาณนี้เนาะ มีการทำ เค วาย ซี แล้วก็ Audit นะคะ นั่นหมายความว่าถ้าคุณสมัครแล้วคุณต้องใช้เอกสารหรือชื่อที่ตรงตามเอกสารอ้างอิงได้นะ มีแผนหลายอย่างเหมือนกันนะคะ ซึ่งแผนสุดท้ายก็คือไป list ใน Exchange ซี เอ็กซ์ อีกทีนะ เหรียญเขาอะนะ แล้วก็ช่องทางการพูดคุยเขาก็มีใน Telegram ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะคะ เดี๋ยวอาจจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ คุณก็คลิกเข้ามานะ แล้วก็นี่เลยค่ะนี่มันจะโผล่มาที่หน้านี้นะคะ ให้คุณคลิกไปตรงสามเหลี่ยมมุมขวาบนนะคะ เอ่อ แล้วก็จากนั้นนะคะ ให้คุณมากดคำว่า register ตรงนี้นะคะ ระบบมันจะเด้งขึ้นมาที่หน้านี้นะคะ ให้คุณกรอกอีเมล address ของคุณนะคะ แล้วก็ password นะ ซึ่ง password ต้องใส่ซ้ำสองครั้งนะคะ จากนั้นให้คุณกดคำว่า register นะคะ ชื่อคุณต้องใส่ตรงตามบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตนะคะ เหมือนอย่างที่แจ้งก่อนหน้านี้ค่ะว่าทางระบบน่าจะมีการทำ เค วาย ซี ก็คือยืนยันตัวตนอีกทีนึงนะคะ หลังจากที่คุณกดคำว่า register เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบมันจะเด้งมาที่หน้านี้นะคะ ให้คุณคลิกคำว่า verify email นะ หลังจากที่คุณกดปุ่มนี้แล้วนะคะ ระบบจะมีเด้งไปแจ้งผ่านทางอีเมลนะคะ ให้เป็นรหัส หก ตัวนะคะ ก็คือแบบนี้นะ ให้คุณเอารหัส หก ตัวนี้มากรอกนะคะ ลงตรงช่องข้างบนนี้นะคะ ให้ครบเรียบร้อยนะ จากนั้นมันก็จะเด้งมาหน้านี้ก็คือคุณก็จะได้ AirDrop ห้าร้อย Lion เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเนื่องจากเอ่อมันจะมีเงื่อนไขของการรับ AirDrop อีกอย่างหนึ่งก็คือคุณต้องทำ transaction ในเว็บไซต์ให้สำเร็จไปหนึ่งอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่งอะไรก็ได้นะคะ ซึ่งที่เขาหมายถึงแอดคิดว่าน่าจะเป็นการฝากเงินเข้าไปในระบบนะคะ เพื่อทำการเทรดนะคะ เป็นหนึ่งรายการนะ ซึ่งแอดมานั่งดูข้อมูลอีกทีหนึ่งก็คืออาจจะมีของ ยู เอส ดอลลาร์ ยู เอส ดี ที อะค่ะ อันนี้ขั้นต่ำสิบเหรียญที่จะถอดที่จะฝากเข้าไปได้นะคะ แต่แอดยังไม่ได้ทำการฝากเข้าไปนะ แอดเอามาแจ้งก่อนนะคะ แต่คิดว่าอาจจะลองทำดู ว่ามันจะได้ผลไหมนะ ถ้าใครอยากลองสนใจทำไปก่อนก็มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังได้นะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็คือจะมีในเรื่องของการแนะนำเพื่อนนะคะ เขาจะให้โบนัสนะ คุณสามารถคลิกไปตรงที่ด้านบนนะ ตรงแถบสามขีดนี้นะคะ คลิกเข้าไปนะ มันจะมีเรียงขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ให้คุณเข้าไปคำว่า affiliate นะคะ แล้วไปคลิกคำว่า affiliate info นะ จากนั้นนะคะให้คุณคลิกตรงนี้นะคะ ลิงก์ยาวๆเนี่ยค่ะ เอาลิงก์นี้ไปให้เพื่อนนะคะ ให้เพื่อนสมัครต่อก็ได้นะคะ อันนี้เขาไม่ได้บังคับนะ คุณมีเพื่อนคุณค่อยแนะนำก็ได้ ไม่มีเพื่อนก็ไม่ต้องทำนะคะ ในส่วนของการทำตรงนี้นะคะ คุณจะได้โบนัสเพิ่มนะคะ ห้าร้อย Lion นะ แล้วเพื่อนคุณก็ได้ด้วยนะคะ ก็คือคนละ ห้าร้อย ซึ่งก็win-win ทั้งสองฝ่ายนะคะ ถ้าใครมีเวลาทำก็ทำนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่าเออไม่อยากเชิญเพื่อนก็อันนี้ไม่ไม่ได้บังคับนะคะ ระบบไม่ได้บังคับด้วย คุณไม่ต้องเชิญเพื่อนก็ได้นะ ขั้นตอนการทำ AirDrop ของ Megalion ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็สั้นๆนะคะ วันนี้แอดอัดไม่นานนะ ก็ขอบคุณทุกๆ Subscribe นะคะ ทั้งกดไลค์ ทั้งกดแชร์ ทั้งคอมเมนต์ต่างๆนะคะ แอดไล่ตอบไม่ทันบางทีก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็วันนี้ต้องไปแล้วนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ